ดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งตัวบนกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับ อันนี้จะมาชมลานหินงาม เขาบอกว่าเดินไปหนึ่งร้อยเมตรครับ เนื้อที่กว่าสิบไร่ครับ จะได้ดูว่าหินงามขนาดไหนครับ อันนี้เขาบอกว่าอะไรน้ำอะไรโยงของผาสุดแผ่นดิน ลานหินงามและลานหินหน่อโอ้ครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นตามทางเดินไปเรื่อยๆนะครับเขาบอกว่าหนึ่งร้อยเมตร จะถึงลานหินประมาณนั้น หลังจากที่เดินเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับที่เขาบอกนี่ครับเขาจะบอกว่าประติมากรรมก้อนเอกของโลกครับ บันทึกบนก้อนหิน ป่าหินงามตะกอนแห่งกาลเวลา ความสมบูรณ์ของความแห้งแล้ง เดี๋ยวรูปแบบมันก็น่าจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเดินดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะอันนี้เหมือนทางออกต้องเดินตามลูกศรอย่างเดียวครับ นี่จุดผ้าแดงนี้ถ้าไปหลงให้มองจุดผ้าแดงเป็นหลักเนี่ยจุดที่ผูกผ้าไว้นี่ครับ หินที่ฝ้าไปทางด้านโน้นครับอีกห้าสิบเมตร หินถ้ำมองอีกสิบสี่เมตร ผมจะไปที่หินถ้ำมองก่อนนะครับเนี่ยก็ไปตามสอนก็แล้วกัน หินฟีฟ่าที่มองเห็นเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าหินฟีฟ่าก็เดี๋ยวผมจะพาชมไปเรื่อยๆนะครับ รูปแบบหิน รูปแบบรูปร่างต่างๆอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นผาถ้ำมอง หินถ้ำมอง มันถ้ำมองตรงไหนเนี่ยอันนี้คือหินถ้ำมองครับ ไม่รู้มันถ้ำมองตรงไหนก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยมันมันเป็นมันเป็นรูฮะเขาเลยเรียกเรียกว่าหินถ้ำมองครับ เนี่ยเป็นรูตรงนี้ ก็เรียกตามเขาแล้วก็ธรรมชาติสร้างมาเขาว่าหินถ้ำมองมองไปเห็นถึงก้อนโน้นคืออะไรไม่แน่ใจครับ ผมก็จะเดินไปนี่เลย เนี่ย ตามเส้นทางที่เขาบอกไว้ก็ มีรอยคนเดินนำหน้า ฮะ ข้างหน้านี้ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเรียกหินอะไรนะครับ ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน อันนี้ก็คือจุด ไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ ก็จะเดินอ้อมไปทางนี้ก็ได้ ส่วนหินก้อนเล็กก้อนน้อยก็มีเห็นอยู่ อันนี้เรียกหินอะไรผมต้องไปอ่านที่ชื่อครับ เพราะผมก็ไม่รู้ชื่อมันเนี่ย หินปราสาทครับ เหมือนปราสาทไหมครับพี่น้อง เขาบอกว่าตรงนี้คือหินปราสาทครับ ปราสาทตรงไหนไม่แน่ใจดูนะครับปราสาทไหม หินปราสาทครับพี่น้องอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ ส่วนทางนี้ก็เดินไปได้นะครับ จะลัดเลาะ จะ แต่ผมจะเดินไปที่ หินแม่ไก่ยักษ์ก่อนนะครับ หินแม่ไก่สิบเก้าครับ หินมอหำตั้ง สิบเก้าเมตรครับ กับหินแม่ไก่ หินมอหินตั้งไปทางไหนหำตั้งไปหำตั้งก่อนครับหำตั้ง ยังไง ก็ตั้งชื่อไปแปลกๆเรียงเอา นี่ฮะ อันนี้ก็คือ หินหำตั้งครับพี่น้องเหมือนบ่ เหมือนหำไหมครับ ตั้งชื่อเอาเองตามประมาณนั้น หินหำตั้ง ก็ดูไปเรื่อยๆครับ จุดต่อไปครับ next next place ก็คือ ไม่แน่ใจ น่าจะเป็น หินแม่ไก่ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นหินแม่ไก่ครับอยู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม อำเภอเทพสถิตนะครับจังหวัดชัยภูมิอยู่ มาที่นี่มีของแถมคือทุ่งดอกกระเจียวบานแล้วนะครับ อันนี้ก็คือหินแม่ไก่นะครับ ใครไม่เคยเห็นไม่เคยมา ก็ดูตามคลิปนี้ก็ได้ครับ ถ้าอยากถ้าใครเคยมาก็ ดูนะครับความแตกต่างระหว่างที่ท่านเคยมากับ ผมมามีความแตกต่างกันยังไง จุดนี้ เขาเรียกว่าหินแม่ไก่ครับพี่น้อง อยู่อำเภอเทพสถิตอยู่ในอุทยานแห่งชาติป่าหินงามมีเนื้อที่สิบไร่ มีของแถมให้ดูก็คือทุ่งดอกกระเจียวผาสุดแผ่นดิน ไฮไลท์หนึ่งของจังหวัดชัยภูมิ ดูครับดู เขาก็จะมีป้ายบอกให้นะครับจุดต่อไปครับ จุดที่สี่งั้นแสดงว่า ผมข้ามมาไหมครับ ปราสาท หามตั้ง สาม จุดต่อไปเขาบอกจุดที่สี่ จุดที่สี่ครับ ดูจุดที่สี่ครับพี่น้อง จุดที่สี่คืออะไร อ่าอันนี้นะครับ หินราชสีห์ห้าสิบเมตรหินช้าง เจ็ดสิบเมตร หินเรดาร์ แปดสิบเมตรครับ อ่าไปตามไป ตามสอนก่อนนะครับ นี่คือสภาพภายในอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ ผมไม่แน่ใจเสียงร้องนี่คืออะไร เดินมาใกล้หายแล้วครับ ก็ขึ้นไปตามร่องรอยที่เข้าไปนี่แหละครับ ก็ กลุ่มนี้ก็เป็น หินอีกกลุ่มหนึ่ง เดี๋ยวผมคงจะไปตามสอน ลำดับ ลำดับเขาก่อนครับ เพื่อมีการเดินย้อน หน้าย้อนหลัง ตอนนี้ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะอยู่แต่ ตอนนี้มีผมเดินอยู่คนเดียวแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่านี่คือเสียงอะไร เขาบอกว่า หินช้างเอราวัณที่จุดที่เห็นนี่ครับ แล้วมันมี หิน ราชสีห์ก็คือ คือตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปที่หินช้างเอราวัณก่อน ที่ไม่มีชื่อก็สวยครับไม่รู้หินอะไรเหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่าหินช้างเอราวัณ อันนี้เขาเรียกว่าหินช้างเอราวัณนะครับอยู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ อยู่ที่เดียวกันผับผาสุดแผ่นดินทุ่งกระเจียวทุ่งบัวสวรรค์ครับ ก็ฟังเสียงครับว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ เขาบอกว่าหินช้างเอราวัณมันเหมือนไหมดูครับพี่น้อง ดู ดูครับ เราจะขึ้นตรงนี้ไปเลย อ่าทางโน้นเขาเป็นเป็นหินเรดาร์ครับ เขาบอกว่าเป็นหินเรดาร์ หินเรดาร์ก่อนนี้คือหินอะไร กลุ่มช้างเอราวัณเลย เนี่ย เหมือนไหมครับเหมือนเรดาร์ไหม อันนี้เขาเรียกว่ากลุ่มหินเรดาร์ครับ เหมือนเรดาร์ไหมครับพี่น้อง อยู่ที่อำเภอเทพสถิตอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม จังหวัดชัยภูมินะครับฤดูนี้ดอกกระเจียวกำลังบาน ถ้าใครไม่ได้มาเข้าไปดูในคลิปครับ ก็ ที่ไม่มีชื่อก็เยอะครับก็สวยๆงามๆรูปทรงแปลกงั้นเขาก็เคล็ดเอาแต่ก้อนใหญ่ๆสวยๆครับ อันนี้ผมจะให้ดูนะ เดี๋ยว ก็ เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับแล้วตามชม คลิปต่อไปครับว่าจะได้ดู หินอะไรบ้างที่ในป่าหินงามแห่งนี้ สวยงามขนาดไหนเขาถึงได้เอามาตั้งชื่ออุทยานแห่งชาติป่าหินงามดูในคลิปนะครับ และก็อย่าลืมติดตาม ช่องด้วยนะครับท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว เนี่ยที่เห็นมองเห็นไกลๆก็สวยครับ เขาก็คงไม่ทำให้นักท่องเที่ยวเดินเข้าไป ก็ไม่ตามไปครับ